สวัสดีครับผม พอดีคีมของผมอันนี้นะครับผมมีปัญหาคือมันแข็งมันง้างไม่ได้ ผมไม่ได้ใช้งานคีมอันนี้นานแล้วนะครับ แต่ก่อนก็ใช้งานได้ตามปกติดีนะครับ ตอนนี้หยิบมาใช้งานก็เป็นแบบนี้เลยครับผมแข็งมากๆเลยเนี่ยผมทั้งกดทั้งดึงเนี่ยไม่ขยับเลยครับคิดว่าอาจจะมีสนิมเนี่ยเกาะที่ตัวคีมนะครับซึ่งก็อาจจะมีคีมที่บ้านของเพื่อนๆหลายคนนะครับที่บางทีเนี่ยเก็บไม่ดีโดนละอองน้ำบ้างโดนความชื้นก็เกิดสนิมแล้วก็แข็งนะครับง้างใช้งานไม่ได้แบบคีมนี้ของผมเลยบางคนก็ไม่รู้วิธีการแก้ไขนะครับก็เอาไปทิ้งก็มีแล้วก็ไปซื้ออันใหม่มาใช้งานส่วนใครที่ยังไม่เอาทิ้งนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยลองมาดูวิธีการแก้ไขให้คีมที่แข็งง้างไม่ออกแบบนี้นะครับสามารถนำกลับมาใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมผมจะแก้ด้วยวิธีแบบบ้านๆง่ายๆเลยครับผมไม่ต้องใช้อะไรมาฉีดหรือว่าใช้น้ำยากัดสนิมอะไรมากัดทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการแก้ไขกันครับผมก็จะทำให้คีมตรงนี้ตรงจุดแกนพับเหล็กตรงนี้นะครับผมเกิดความร้อนแต่ผมไม่สามารถที่จะนำไฟเนี่ยมาลนตรงจุดนี้ได้นะครับเพราะว่ามันใกล้กับยางมือจับ เดี๋ยวตัวยางมือจับเนี่ยจะเกิดการละลายผมก็เลยจะใช้วิธีการต้มเอานะครับผมต้มด้วยน้ำเดือดนี่แหละครับก็จะเอาคีมเนี่ยใส่ในหม้อต้มเลยเปิดไฟต้มจนเดือดนะครับให้คีมนี่มันร้อน ตอนนี้น้ำก็เดือดได้สักพักแล้วนะครับผมเหล็กเนี่ยมาโดนความร้อนนะครับก็จะเกิดการขยายตัวและถ้าโดนความเย็นนะครับก็จะเกิดการหดตัวคือเหล็กเนี่ยครับสามารถยืดหดตัวได้นะครับจากความร้อนความเย็นเราก็จะใช้สูตรนี้นะครับในการแก้ไขปัญหากันครับผมก็จะต้มแค่นี้พอเดี๋ยวก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ผมก็จะเอาค้อนเนี่ยมาเคาะๆที่คีมสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เอาน้ำเย็นเนี่ยมาราดที่คีมที่ยังร้อนๆอยู่เลย ก็เอาค้อนมาเคาะๆนะครับสลับกับการราดน้ำเย็นไปเคาะๆตีๆคีมทั้งสองด้านนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะสังเกตว่าคีมเนี่ยเริ่มขยับตัวได้บ้างแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่ต้มคีมเนี่ยคีมยังแข็งอยู่เลยนะครับขยับไม่ได้ พอเราได้เคาะไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีสนิมออกมาเยอะมากเลยนะครับดูที่นิ้วของผมนะครับอย่างเยอะเลย เราก็สามารถสลับแช่น้ำร้อนราดน้ำเย็นสลับกับการเคาะที่คีมนะครับ ตอนนี้คีมที่แข็งก็ง้างได้ตามปกติแล้วนะครับผมซึ่งแจ๋วมากๆเลยครับเพื่อนๆทีนี้เมื่อคีมเนี่ยง้างได้ตามปกติแล้วนะครับผมต่อไปก็ให้เราเนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยมาหยอดที่ข้อพับของคีมเพื่อให้ตัวคีมเนี่ยมันขยับได้ลื่นขึ้นนะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้ตามปกติแล้วแต่ทีนี้เวลาที่เราเก็บนะครับผมให้เราเก็บในที่ปราศจากละอองน้ำนะครับปราศจากความชื้นด้วยนะครับผมคีมก็จะไม่แข็งตัวไม่ขึ้นสนิมอีกต่อไปเลยก็เป็นวิธีการแก้ไขคีมที่แข็งง้างไม่ได้แบบบ้านๆง่ายๆเลยนะครับก็เป็นวิธีการที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะทำกันได้แบบไม่ยากนะครับผมก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับผมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ